กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟแนว Simulator เซิร์ฟหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Popping Simulator
เย
โดย้เซิร์ฟนี้นะครับจะใช้สัตว์เลี้ยงของเราในการมาโจมตีพวกลูกโป่งบอลลูนพวกนี้คุณผู้ชม โดยเริ่มต้นมานะครับ เขาจะแจกเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ common ให้เราหนึ่งตัว ชื่อว่าเจ้าคิตตี้
น้องคิตตี้
<laughs> เป็นน้องแมวนะครับ ตัวระดับ common damage อยู่แค่หนึ่งเอง เริ่มต้นมานะครับ เราก็คงจะต้องตีพวกลูกโป่งอันน้อยๆพวกนี้ก่อน
ใช
ดูดิ
่
damage ทีละหนึ่งเองตีเข้าทีละ ทีละหนึ่งแบบ
อิ
ไปแบบช้าๆทีละอึดอึดอึดเร็วตีเข้าลูก แต่ว่าหน้าตาสัตว์เลี้ยงนี่คล้ายๆเหมือนเซิร์ฟไหนบางเซิร์ฟแฮะ
เออ
ไม่ใช่หรอกมั้งคิดไปเอง
คุณคิดมากอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในโซนของสุ่มสัตว์เลี้ยงนิดนึงคุณผู้ชม ตอนนี้โอ้มีตั้งแต่ไข่ต่ำสุดก็คือสองร้อยห้าสิบเหรียญยันสูงสุด อันนี้คือสิบห้าล้านนะครับ โอ้เราขาดตังค์อีกแค่สองบาทเราก็จะสามารถสุ่มสัตว์เลี้ยงได้แล้วนี่นะเอาไปสุ่มเอาไปตีเพิ่มก่อนดีกว่า ไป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 
สุ่มเลย
เปิดไข่โอกาสหายากสุดคือ bunny นะครับ โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มเลยดีกว่า เออ
ว้าวได้ตัวเดิมเลย
<laughs> ได้ตัวเดิมเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้เป็น damage เป็นสองนะ ถือว่าดีขึ้นมาหน่อย ไป ไปช่วยกันตีลูก
ดูของฉันนะฉันก็ได้
เออ <laughs> มีเพื่อนมาช่วยตีทีนึง แล้วก็จากไป ไหนๆเพื่อนก็ตีให้เราได้เงินมาแล้ว เราก็เอามาสุ่มขายให้หมดเลยแล้วกันนะครับ
คุณได้ค่ะ
เออ
ได้ตังค์มาเท่าไหร่ละ
โอ้ได้ duck มาด้วย
อู้เจ๋งฉันก็ได้มาหนึ่งตัว
อ่ะเปิดอีกตัวหนึ่งอ่ะได้ duck ทั้งสองตัวเลย
โอ้ เฮ้ยฉันก็ได้รักคุณคุณเลย
โอ้ duck ตัวหนึ่ง damage แปดคุณผู้ชม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง damage หกมา ใส่ไปให้หมดเลยดีกว่า
เจ๋ง
เราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้สูงสุดกี่ตัวเนี่ย เอ้ย โอ้ได้ bunny มาด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม น้อง bunny damage สิบเจ็ดคุณผู้ชมเป็นระดับ rare โอเค
เฮ้ยทำไมคุณขี้โกงอ่ะ
อ่ะ เอาตัวนี้ออกตัวนี้ออกใส่ไป bunny เออ แค่นี้ damage ก็เพิ่มขึ้นแล้วโอ้ กล่องนี้เลือดค่อนข้างเยอะแฮะ อันนี้ใครมาตีไว้เนี่ย คุณเอามาตีไว้เหรอ โอเค โอ้ตีกล่องนี้แตกได้เงินเป็น ห้าพัน เลยนะ
โห
ไป เดี๋ยวเราเอาไปสุ่มตัว อ่า สุ่มไข่ใหม่ดีกว่าคุณผู้ชม ขอเป็น bunny เยอะๆหน่อยได้ไหม เปิดทีละสามฟองไปเลย ขอ bunny อีกได้เปล่า bunny อีกสักตัวหนึ่งได้ไหม เฮ้ย ไม่มาเลยอะ bunny เอ้ย มาอีกตัวนึงแล้ว
โหยโชคดีอ่ะขี้โกงมาก
มาเงินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยซิตัวละครที่เราเปิดได้ โอ้โห
โห
<laughs> เต็มไปหมดเลย เราได้ bunny มากี่ตัวเนี่ย โอ้ได้บันนี่มาค่อนข้างหลายตัวอยู่นะครับ damage สูงสุดที่เราหาได้คือยี่สิบสอง เออใช้ได้ใช้ได้อ่ะเราใส่เป็นตัว damage แรงๆไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวละครพวกนี้เราสามารถเอาไปรวมได้หรือเปล่าเนี่ย
นั่น
ยังไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
หม
อันนี้น่าจะเป็นบอลลูนที่ใหญ่ที่สุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าตีเสร็จจนแตกเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ ใกล้ละอีกนิดเดียว เอ่อแตกแล้วโอ้ได้มาสองหมื่น
เฮ้ย
ได้เยอะมากคุณผู้ชมบอลลูนอันใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ในการปลดล็อกโซนถัดไปคุณผู้ชมเราต้องใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทโอเคเราปลดล็อกได้แล้วไปตอนนี้พี่แพรก็พร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลดล็อกโซนใหม่คุณผู้ชม
เย่
ด่านต่อไปคือ Forest ใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทโอเค
ซื้อเลย
โอ้ยอันนี้อะไรเป็นบอลลูนสีเขียวเหรอเอาตีเลยแล้วกัน
เอาเลยตีเลย
เฮ้ยแก๊งกระต่ายลุมตีบอลลูน โอ้โซนต่อไปนะครับเป็นโซนหิมะใช้เงินต้อง หนึ่งแสน บาทเนี่ยแล้วก็ในตัวไข่ขั้นต่อไปก็น่าจะปลดล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยดีกว่านี่ไงฟองละ สองพัน โอกาสหายากสุดคือเจ้านกฮูก อ่าเปอร์เซ็นต์ในการได้คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดไปหน่อยดีกว่า สามฟอง หกพัน บาท เอ้ยได้ตัวแรงมาตัวหนึ่ง เปิดอีก
เฮ้ย
โชะอุ้ยได้นกฮูกมาเหรอ
จริงเหรอ
สามเปอร์เซ็นต์ เจ้านกฮูกนี่ใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ยทำไมคุณโชคดีเกินไปหรือเปล่า
<laughs> โชคดีมากๆเลยอ่ะ ไปเปิดต่อเดี๋ยวมาดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เราได้มาหน่อยดีกว่า โอ้โหตัวระดับ epic อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยอ่ะใส่สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดไปนะครับ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามแล้วก็สองตัวนี้เป็นระดับ rare อยู่ที่หกสิบกว่าๆนะครับโอเค ถือว่าใช้ได้เลย โอ้ยได้เงินมาแสนหก กล่องเดียวได้เยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มไข่ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปปลดล็อกโซนถัดไปนะครับอยากได้ตัวโหดๆอ่ะอยากได้นกฮุกสักสี่ตัว จะได้หรือเปล่าลองเปิดไปให้หมดเลยแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ได้นกฮุกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว หลังจากเปิดจนเงินเกือบหมดนะครับเราได้นกฮูกมาครบสี่ตัวและเป็นตัวระดับ epic แต่ละตัวนะครับ damage อยู่ที่ประมาณร้อยกว่ามีเจ้าตัวนี้แหละสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าคุณผู้ชมอ่ะ <laughs> มีน้อง เอฟ ซี ตามมายันเซิร์ฟนี้เลยเหรอเนี่ยไปแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวรอพี่แพรแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในตัวโซนใหม่กันดีกว่าซื้อโลด
โซนีมา
เอาจริงๆก็คล้ายๆโซนเดิมนะแต่แค่เปลี่ยนสีบอลลูน คุณมาช่วยกันลุมตีลิ้นเลยดีกว่าเนี่ยบอลลูนอันใหญ่
ไหน โอเค
น่าจะได้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับบอลลูนอันนี้เลือดอยู่ที่หนึ่งแสน
เวลาเราจะกลับไปสุ่มตัวคือเราต้องวิ่งกลับไปที่เดิมใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแล้วถ้าเราไปสุ่มตัวไกลๆอ่ะ
เราก็ต้องวิ่งกลับมาแล้วก็เพื่อที่จะมาสุ่มตัวแล้วก็วิ่งกลับไปเหมือนเดิม
โอ้ my god
ฝึกกล้ามขาในตัวคุณไง
จะได้เงินเท่าไหร
แตกยังอีกนิดเดียว
ใกล้แล้ว
ห้าร้อย สองร้อย
โอ
โอ้ได้มาแสนกว่า
้
ถือว่าโอเคเลย ตอนนี้ในตัวสัตว์เลี้ยงของด่านนี้ก็น่าจะปลดล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มเงินอีกสักแป๊บนึงดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงกันว่า ในตัวโซนนี้สัตว์เลี้ยงจะโอกาสหายากสุดอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะสุ่มได้เท่าไหร่ โอ้ มีน้องๆตามเข้ามาเล่นด้วยอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่จำกันได้ด้วย
เย้สวัสดีค่ะเดี๋ยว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 
ดีใจมากๆเลย
นี่จะเทรดให้น้องคนนี้
โอเคเจ้าตัวบอลลูนตัวใหญ่โผล่มาอีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราตีอีกสักอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงกันดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาดูไข่ในตัวโซนของหิมะนิดนึงคุณผู้ชมฟองละ
ตัวนี้
หนึ่งหมื่น ซึ่งตัวที่หายากๆเนี่ยคือเจ้าสองตัวสุดท้ายนะครับซึ่งเจ้าตัวสีส้มเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันไม่มีบอกว่าโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม
อุ้ยน้อยมาก
แต่ผมว่าเจ้าตัวสามตัวบนเนี่ยผมว่าผมจะให้มัน auto delete ไปเลยแล้วกันนะครับเราจะเอาเฉพาะสามตัวล่างเท่านั้น ตัวระดับ common rare แล้วก็ อ่ะ epic เราอาจจะเอาเอาเฉพาะ common กับ rare ทิ้งไปนะครับไปตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น เดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง
One hour later.
ดี
โอเคเปิดจนหมด ห้าแสน แล้วคุณผู้ชมมาดูกันว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง เฮ้ยผมได้ตัว epic ตัวนี้มาเดี๋ยวดูซิ ตัวนี้คือตัวโอกาส สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราได้มาสองตัว อ่ะใส่ตัวที่ดีที่สุดไปเลยแล้วก็เป็นตัว epic ธรรมดานะครับอยู่ที่ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแล้วก็เจ้าตัว สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage สามร้อยเลยนะเยอะมากเลยจริงๆในเซิร์ฟนี้นะครับมีปุ่มเจ้าตัว
อุ้ยแต่
auto farm ด้วยถ้าสังเกตบริเวณด้านด้านซ้ายของหน้าจอแต่ว่าเราสามารถใช้ซื้อได้โดยการใช้เพชร สองหมื่นห้าพัน กับ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับโอเคเดี๋ยวเราคงต้องเก็บเพชรซื้อเอาดีกว่าไม่ต้องเติมให้เสียตังค์ด้วยคุณผู้ชม ตอนนี้ผมฟาร์มเงินจนมีเงินอยู่เกือบสามล้านแล้วคุณผู้ชมในการไปด่านต่อไปใช้เงินหนึ่งล้านบาทไป
ไปเลย
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโซนอะไรใหม่เนี่ยเป็นโซนทะเลทรายเหรอตรงนี้เข้าไปได้ปะเข้าไม่ได้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงในตัวโซนนี้ก่อนหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะ ใช้เงินในการเปิดฟองละเท่าไหร่โอ้โหในการเดินกลับไปนี่ใช้เวลานานเหลือเกินขออนุญาต <laughs> reset ตัวละครไม่ได้ด้วย โอ้โห ฝึกความอดทนโดยแท้จริงไข่ในฟองด่านทะเลทรายนะครับเปิดฟองละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โอเคโอกาสหายากสุดไม่บอกเหมือนเดิมนะครับเป็นรูปเครื่องหมายสงสัยอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดให้หมดเลยดีกว่ามีเงินอยู่ประมาณล้านเจ็ดดูซิว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง โอเค เปิดจนหมดแล้วนะครับเปิดแป๊บเดียวก็หมดแล้วเพราะว่าสามฟองเนี่ยมันประมาณ สองแสน กว่าเลยนะ ดูสัตว์เลี้ยงที่เราได้มา ผมได้มาอยู่แค่สองตัวเองคุณผู้ชมเป็นระดับ epic สองตัวซึ่ง damage อยู่ที่พันกว่าโอเคถือว่าเยอะมากเลย โอเคครับสำหรับเซิร์ฟนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่นให้ดูแบบสั้นๆแล้วก็มีน้อง เอฟ ซี มายืนลุมล้อมเต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วู้ฮู้
เย้